ตอนที่ 82 คำขอร้องของหนานกงเสวียนจี หลังจากชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งหนานกงเสวียนจีก็แปลงกายเป็นลำแสงตามนักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียนไป เขาคิดว่าหากบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเป็นยอดปรมาจารย์ที่เร้นกายอยู่ในเมืองเสี่ยวฉือผู้นั้นจริง อย่างมากเขาก็แค่รออยู่ด้านนอกเมืองเสี่ยวฉือก็พอแล้ว แต่หากเทียบกันแล้วระหว่างยอดปรมาจารย์ที่ดูเรียบง่ายและสุภาพผู้นั้นเขากลับรู้สึกหวาดกลัวต้นหลิวปีศาจที่มีอายุยืนยาวนั่นเสียมากกว่า เพราะสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เลือดเย็นและไร้ความปราณีและทำตามความปรารถนาของตนเพียงเท่านั้นหาได้ใส่ใจว่าอีกฝ่ายจะมีภูมิหลังหรือผู้หนุนหลังเช่นไรไม่ ตอนที่ต้นไม้ปีศาจต้นนั้นเตือนเขาเขายังเคยสงสัยว่าหากมิมียอดปรมาจารย์อยู่ที่นั่นบางทีคืนนั้นเขาอาจจะมิได้ออกมาจากที่นั่นก็เป็นได้ และที่สำคัญสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นช่างทรงพลังและน่ากลัวยิ่งนัก อีกทั้งอิทธิฤทธิ์ยังอยากที่จะคาดเดาได้แม้แต่ตบะบารมีของเขาในเวลานี้ก็ยังมิอาจรับประกันว่าจะสามารถรับมือได้ อีกทั้งยังคงมีคำถามที่เขาเอาแต่ครุ่นคิดมาตั้งแต่ออกจากเมืองเสี่ยวฉือนั่นก็คือหากมิมีปรมาจารย์ท่านนั้นอยู่เกรงว่าในบริเวณร้อยลี้นี้คงกลายเป็นดินแดนต้องห้ามเพราะต้นไม้ปีศาจต้นนั้นไปแล้ว ส่วนสำนักแห่งการบำเพ็ญเพียรเช่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนก็คงเสื่อมถอยลงก่อนจะเหลือเพียงตำนานและสุดท้ายก็จะถูกผู้คนลืมเลือนไปในที่สุด เช่นนั้นจึงเป็นไปได้สูงที่ยอดปรมาจารย์ท่านนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน และทิศทางที่นักพรตฉางเสวียนนำทางไปในเวลานี้ก็คือทางไปเมืองเสี่ยวฉือนั่นเอง มินานหนานกงเสวียนจีก็ได้ปรากฏตัวอยู่ข้างกายของนักพรตฉางเสวียน จากนั้นเขาจึงเอ่ยถามขึ้นเจ้าสำนักไท่เสวียนหรือว่าท่านบรรพจารย์ของพวกท่านจะอยู่ที่เมืองห่างไกลที่ชื่อว่าเสี่ยวฉือเยี่ยงนั้นหรือ หลังจากได้ยินคำถามนั้นนักพรตฉางเสวียนที่อภรณ์โบกสะบัดอยู่ก็เอ่ยถามขึ้นอย่างตกตะลึงว่าผู้อาวุโสหนานกงหรือว่ายอดปรมาจารย์ที่ท่านพูดถึงก่อนหน้านี้ท่านได้พบที่เมืองเสี่ยวฉือเยี่ยงนั้นหรือ หนานกงเสวียนจีพยักหน้าอย่างมิปฏิเสธข้าพบที่เมืองเสี่ยวฉือจริงๆเอ่ยเพียงเท่านั้นหนานกงเสวียนจีก็เหาะลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็ว นักพรตฉางเสวียนลังเลเล็กน้อยก่อนจะเหาะตามหนานกงเสวียนจีลงไป สวีฉิงเทียนที่กำลังตื่นเต้นถึงกับขมวดคิ้วมุ่นก่อนจะเหาะตามลงไปอย่างช่วยมิได้ สุดท้ายทั้งสามคนก็ได้ปรากฏกายอยู่ริมทะเลสาบอันเงียบสงบ นักพรตฉางเสวียนในตาเป็นประกายพลางถามด้วยรอยยิ้มว่าผู้อาวุโสหนานกงยอดปรมาจารย์ที่ท่านกล่าวถึงเปิดร้านขายของชำดูเงียบง่ายและเป็นคนสุภาพใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสท่านนั้นเปิดร้านขายของชำอีกทั้งยังเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลารูปงามดั่งหยกด้วยใช่หรือไม่ หนานกงเสวียนจีอึ้งไปเล็กน้อยแววตาฉายประกายบางอย่างที่ยากจะเข้าใจก่อนที่จะพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม ยอดปรมาจารย์ท่านนั้นมิเพียงมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนแต่ยังเป็นถึงบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนอีกด้วย หนานกงเสวียนจีขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะตัดสินใจบางอย่าง นักพรตฉางเสวียนพินิจท่าทีของหนานกงเสวียนจีก่อนจะเอ่ยออกมาตรงๆว่าผู้อาวุโสหนานกงหากผู้น้อยเดามิผิดแล้วล่ะก็ยอดปรมาจารย์ที่ท่านพบก็คือท่านบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของเราขอรับ หนานกงเสวียนจีพยักหน้ารับก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังเจ้าสำนักไท่เสวียนข้ามีคำขอร้องหนึ่งหวังว่าเจ้าจะตกลง คำขอร้องเยี่ยงนั้นหรือ นักพรตฉางเสวียนนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะแห้งๆออกมาผู้อาวุโสหนานกงมีสิ่งใดก็เชิญพูดออกมาได้เลยขอรับหากผู้น้อยรู้จะบอกท่านทุกอย่างแน่นอน ข้าอยากจะบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ยอดเขาไท่เสวียนสักช่วงระยะหนึ่งบางทีอาจจะ100 ปีหรืออาจจะพันปี หนานกงเสวียนจีมองใบหน้าแข็งค้างของนักพรตฉางเสวียนพลางเอ่ยอย่างสุภาพว่าแน่นอนว่าหากช่วงนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของพวกเจ้าเกิดปัญหาใดๆข้าย่อมมินิ่งดูดายอยู่แล้วหรือหากพวกเจ้ามีรังเกียจข้าก็พร้อมจะชี้แนะให้ศิษย์ทุกคนด้วย สูตร หลังได้ยินคำพูดของหนานกงเสวียนจีนักพรตฉางเสวียนและสวีฉิงเทียนต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนกพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ โดยเฉพาะเจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงอย่างชิงสวีฉิงเทียนที่รับรู้ถึงความน่ากลัวของตบะบารมีของหนานกงเสวียนจีถึงกับแข็งค้างราวก้อนหิน คำพูดนี้ของหนานกงเสวียนจีหมายความเช่นไรกันแน่ นั่นก็เท่ากับว่าหนานกงเสวียนจีจะพำนักอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนกลายเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน ทั้งยังจะบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเป็นร้อยหรือพันปีอีกด้วย ก่อนหน้านี้พวกเขาต่างก็ได้เห็นกับตาว่าอีกเพียงก้าวเดียวหนานกงเสวียนจีก็จะบรรลุสู่ขั้นมหายานแล้ว อีกทั้งตบะบารมีของเขาในตอนนี้ทั่วทั้งจงหยวนคงมีเพียงไม่กี่คนที่จะเป็นคู่ต่อสู้ได้หากวันหนึ่งเขาบรรลุขั้นสุดท้ายขึ้นสู่ระดับมหายานได้จริง ฮ่าฮ่า ถึงเวลานั้นเกรงว่าทั้งจงหยวนคงมิมีผู้ใดกล้าเป็นศัตรูกับเขาอีก มิต้องพูดถึงว่าหนานกงเสวียนจีจะบรรลุขั้นมหายานหรือไม่หรือว่าจะบรรลุเมื่อใดแค่เพียงความสามารถและตบารมีของเขาในเวลานี้หากเข้าไปอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนและกลายเป็นหนึ่งในผู้อาวุโส เมื่อเรื่องนี้แพร่ออกไปก็เพียงพอที่จะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแคว้นต้าเยี่ยนรวมถึงทั่วทั้งจงหยวนอีกด้วย ถึงตอนนั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนจะมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือกลายเป็นหนึ่งในสำนักอันดับหนึ่งของจงหยวน สวีฉิงเทียนที่เป็นเจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงย่อมเข้าใจดีมิว่าจะสำนักไหนหรือเจ้าสำนักคนใดต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการนำพาสำนักให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แต่บัดนี้เจ้าสำนักดินแดนศักดิ์ไท่เสวียนอย่างนักพรตฉางเสวียนกลับแทบมิต้องพยายามสิ่งใดเพียงแค่ท่านบรรพจารย์อย่าปรากฏตัวขึ้นมาก็สามารถทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเจริญรุ่งเรืองได้แล้ว สวีฉิงเทียนคิดถึงตรงนี้ก็รู้สึกหดหู่จนแทบจะร้องไห้ออกมา เหตุใดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนถึงมีบรรพจารย์ที่มีคุณธรรมเช่นนี้กัน เหตุใดตาเฒ่าเหอฉางเสวียนแทบจะมิต้องลงแรงอะไรทว่าสำนักกลับจะรุ่งโรจน์ขึ้นถึงเพียงนี้ ข้าก็เหนื่อยเหมือนกัน ข้าก็มิอยากสู้แล้ว ข้าก็อยากอยู่สบายเหมือนกัน ข้าก็อยากมีบรรพจารย์ที่เป็นห่วงเป็นใยเช่นนี้ ข้าก็อยากมีที่ให้พึ่งพิง ท่านบรรพบุรุษของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงทุกท่านหากพวกท่านอยู่เบื้องบนแล้วรู้สึกเหงาหลักก็ลงมาเล่นที่ข้างล่างบ้างก็ได้นะขอรับ ได้โปรดเถิด แล้วก็ช่วยส่งเสริมดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของเราด้วย สวีฉิงเทียนคิดถึงตรงนี้ก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่สว่างสดใสและเม้มริมฝีปากแน่น เขากลัวว่าตัวเองจะกลั้นน้ำตาเอาไว้มิอยู่หรือส่งเสียงร้องห่มร้องไห้ออกมาในเวลาเช่นนี้จริง ฮ่าฮ่า หลังจากนักพรตฉางเสวียนได้สติใบหน้าที่ประดับไว้ด้วยรอยยิ้มสว่างไสวจึงหันไปหาหนานกงเสวียนจีพลางโค้งคำนับและกล่าวว่าหากผู้อาวุโสหนานกงต้องการบำเพ็ญเพียรอยู่ที่เขาไท่เสวียนผู้น้อยย่อมยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งพร้อมกันนี้ผู้น้อยยังขอมอบตำหนักไท่เสวียนให้ท่านใช้พักผ่อนในระหว่างนี้ด้วยขอรับ เจ้าสำนักไท่เสวียนเกรงใจกันเกินไปแล้วหากข้าพักที่ตำหนักไท่เสวียนก็เท่ากับยึดตำแหน่งของเจ้าน่าสิ หนานกงเสวียนจีโบกมือไปมาพร้อมรอยยิ้มแล้วเอ่ยอย่างหยอกล้ออีกอย่างเจ้าต่างหากที่เป็นเจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน นักพรตฉางเสวียนปลายตามองสวีฉิงเทียนที่หันหลังให้เขาก่อนจะเอ่ยออกมาพร้อมรอยยิ้มว่าในเมื่อผู้อาวุโสหนานกงยอมบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเช่นนั้นท่านต้องการสถานที่บำเพ็ญเพียรเช่นไรก็เชิญเลือกได้ตามสบายเลยขอรับ พูดได้ดี หนานกงเสวียนจีตบที่หลังมือของนักพรตฉางเสวียนเบาๆอย่างสนิทสนมก่อนตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าสำนักไท่เสวียนต่อไปท่านก็มิต้องเกรงใจข้าเช่นนี้อีกและมิต้องพิธีรีตองเช่นนี้ด้วย นักพรตฉางเสวียนพยักหน้าหงึกงักได้ขอรับ